สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะคะ มื้อนี้พาหมู่มาเฮ็ดบัตรประชาชนกันเลยว่าสิพาย่างเบิ่ง สนามกลางเมืองจันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะทุ่งนาเชยค่ะ ย่างเบิ่งถนนทุ่งนาเชย นี่ค่ะโอ้ยหมาก็จะแม่นมาหลาย หมาเขาเจ้าเอาถิ่ม โอ้ยเขาเจ้ามีงานตัวพี่น้องมาสิพาย่างไปเบิ่ง นี่ค่ะทุ่งนาเชย มื้อนี้ก็สิทางออกกำลังกายเพิ่นยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ พูนฟังพุ่นก็สิเป็นโรงพยาบาล กว้างขวางเนาะพี่น้องทุ่งนาเชย นี่ค่ะทางออกกำลังกายเพิ่น ทางพุ่นก็สิเป็นตลาดนัดนำ บ่เป็นตลาดนัดอะ ตลาดไอ้ ถ้าไปเบิ่งค่ะ ยามมื้อแลงก็สิมีรถมาขายของเนาะพี่น้องเนาะอยู่ข้างสวนนี่ หลายมาเลือกซื้อเลือกใส่กันได้ค่ะ ตลาดขายของมากมายเลยอยู่ข้างสวนจ้ะ จะเป็นร้านขายของเยอะแยะมากมาย อะโวคาโด มีร้านส้มตำพี่น้อง ทางพุ่นกับซีเมนต์เฟอร์นิเจอร์ ขายของมากมายพี่น้อง มาย่างเที่ยวตลาด ชมตลาดกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ร้านขายปีกไก่น่องไก่ ร้านขายของเยอะแยะค่ะ ค่ะได้ขนมถังแตกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้ขนมถังแตกมา มาย่างต่อค่ะ มาย่าง นี่ค่ะ อาหารมากมาย ดู มีทุกสีค่ะ ปิ้งไข่ ค่ะ นี่ค่ะ
ห่อละ 25 บาท ฟังไม่ผิดอย่างแน่นอน หอยใหญ่ไข่แดง เรามาประชันกันทุกปี โปรดสังเกต
ลูกชิ้น ไก่ทอดพี่น้อง
เจ้าแรกของประเทศไทย 3 บาท 3 บาท
ซอยตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้านะคะ ทางนี้เบิ่งเสื้อผ้าพี่น้อง นี่เป็นซอยเสื้อผ้า ร้านเสื้อชั้นใน นี่ค่ะร้านนาฬิกา โอ้ซี่โครงกระดูกหมูบาร์บีคิวน่าอร่อยมากค่ะ เฮ้ยมีฮอตข้าวกี้ <laughs> ข้าวกี้ ข้าวกี้แล้วพี่น้อง ร้านรองเท้า อันนี้ร้านมะจ่าง ร้านมะจ่าง รองเท้าสวยๆ อันนี้ร้านเสื้อผ้า ที่ทุ่งนาเชยนะคะ ทุ่งนาเชยค่ะผู้ใดสิมาเที่ยวกับมาเด้อค่ะ น่าเที่ยวน่าย่างอยู่ค่ะ มีทุกอย่างมีฮอดอาหาร อาหารการกิน